ครับสำหรับเรื่องเล่าวที่ผ่านมานะครับ เมื่อคืน น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้เข้า ห้องอัด นะครับหอบฝันมาหลังฮ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากมาเว้ามื้อนี้นะครับก็คือ สิ่งมหัศจรรย์นะครับที่เกิดขึ้น ของบอสโจนะครับ กับพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ ทั้งสามคนเนี่ยนะครับ อายุเท่ากันนะครับ ก็ถือว่า มันก็เป็นบุญวาสนาของเพิ่นนะครับที่ได้มาพ้อกันเจอกัน มันก็เลยเกิดความลงตัวกันนะครับ เมื่อคืนนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ อัด กว่าสิผ่านก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่ว่า ผลปรากฏมานี่ก็ถือว่า ดีมากนะครับ จนอาจารย์นักดนตรีหรือว่าครูเพลงเนี่ย ได้ยกย่องนะครับว่า ถ้าบ่ดัง เพิ่นบอกว่าให้มาเตะเพิ่นโลดนะครับ เพิ่นก็ย่อมการันตีนะครับเพราะว่าครูเพลงหรือผู้เรียบเรียงดนตรีนี่ก็เป็นอาจารย์จินนี่นะครับ เพิ่นเฮ็ด เพลงระดับประเทศมาหลายคนนะครับ หลังจากนะครับที่ออกจากห้องอัดนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง ก็คงสิเมื่อยนะครับ เพิ่นหิว บาดในที่นี้ พ่อเพิ่นนะครับพ่อโจ ก็เลย ถามว่าอยากกินอีหยัง น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นอยากกินหยังฮู้บ่ครับ หมูกระทะครับ หลังจากนั้นบอสโจนะครับก็ได้พาน้องอุ๋งอิ๋ง กับแม่นมติ๋มล่ะครับ ไปกินหมูกระทะนะครับ ซึ่งแม่นมติ๋มนะครับก็ได้ โพสต์ข้อความนะครับออกมา ว่าจังไดฮู้บ่ครับ หลังจากที่ใส่เสียงเสร็จ พ่อโจเพิ่นก็พาลูกสาวมาเลี้ยงหมูกระทะ แม่นมติ๋มโพสต์ติดตาม กับพ่ออิ่มไปด้วย แม่ติ๋มขอบคุณบอส ขอบคุณพ่อบ้านสมหมายนะคะ สู้ๆนะอุ๋งอิ๋งคนเก่ง ก็มีคนได้มา แสดงความคิดเห็นเป็นอย่างหลายนะครับ หลายคนก็บอกว่า น่ารักจังเลยนะครับขอบคุณที่มอบความสุข ให้ เอฟ ซี โดยภาพอันน่ารักนะครับซึ่งไปนั่งกินอยู่หันกับ สามสี่ คนนะครับที่เห็นกัน ครับสำหรับอาจารย์จินนี่ผู้ไทยนะครับ เพิ่นปั้นเพลงไหนนะครับก็ปังนะครับเพิ่นนี่นะครับสร้างนักร้องหน้าใหม่มาประดับวงการตั้งมากมายนะครับ จำชื่อกันบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ สำหรับอาจารย์จินนี่ผู้ไทยนะครับเพิ่นก็เป็น ผู้เรียบเรียงดนตรี และโปรดิวเซอร์นะครับงานเพลงให้นักร้อง ทั้งค่ายใหญ่ค่ายน้อย ค่ายอินดี้นะครับ ก็รวมถึงทำงานเพลง ป้อนค่ายให้ผู้ไทยเรคคอร์ดนำคือกันนะครับก็ถือว่าเพิ่นเป็นโปรดิวเซอร์มือทองนะครับสิเว้าง่ายๆนะครับนักร้อง อย่างเช่นนะครับคุณไผ่พงศธรจังซี่นะครับลำเพลินวงศกร เอกพลมนตการเข้าทิพย์ธิดาดินนะครับ ยังเวียงนฤมลจังซี่นะครับ หลายๆคนนี่ครับที่ผมบ่ได้กล่าวอ้างมานี่ส่วนมากก็ ก็อาจารย์จินนี่ผู้ไทยนะครับเพิ่นก็ซอยเรียบเรียงดนตรีอิหยังให้นะครับหลายๆอย่าง เมื่อก่อนนะครับเพิ่นชื่อจริงว่าจ่าเอกสุจินต์ กุลชนะรงค์นะครับ ตะกี้เพิ่นเป็นทหารอากาศเด้ครับแต่ตอนนี้เพิ่นก็ ลาออกแล้วครับจากทหารอากาศ เพิ่นอยู่ บ้านกุดหว่านะครับตำบลกุดหว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นหมู่บ้านของคนผู้ไทย เพิ่นก็รักษาวัฒนธรรมเก่าแก่ไว้ ตามฮีตคองเดิมนะครับ และก็ โด่งดังนะครับ ระดับประเทศคือประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้าน ก่อนอาจารย์จินนี่นะครับเพิ่นสิลงมือเฮ็ดงาน เมื่อได้โจทย์เพลงนะครับ หรือว่าโจทย์นักร้อง ก็คิดอยู่ในใจนะครับว่าสิเฮ็ดจังใด จังสิให้ดัง ทำเพลงแบบใด สิให้คนมักนะครับ อย่างบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จสิ้นแล้ว ก็ต้องตรวจท่าน ถ้าเพลงเศร้า เขาก็ต้องน้ำตาซึมนะครับ ถ้าเพลงโจ๊ะ ก็ต้องกระดิกขาไปตามนะครับถือว่าผ่าน นี่คือเป็นหลักวิธีการทำงานของอาจารย์จินนี่ผู้ไทย ตอนนี้นะครับอาจารย์จินนี่ถือว่าเป็นระดับ world class นะครับของวงการลูกทุ่งหมอลำบ่ว่าสิเป็นแนวเพลงออกมาให้เศร้าจริงๆนี่นะครับบ่ว่าดนตรีอย่างเนี้ยถือว่า เป็นประสบการณ์หลายเนาะครับ แล้วก็เพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งไปร้องนี่หอบฝันมาหลังฮ้านนี่ ว่าสิเศร้าขนาดไหนนะครับ เข้ากับ ชีวิตจริงของน้อง ได้มากเพียงใดนะครับ เดี๋ยวรอฟังนะครับ เริ่มวันที่เก้านี่แหละครับ ก็สิได้ฟัง เฮาคอยติดตามนะครับแฟนคลับสุผู้สุคน ว่าน้องนี่ได้เข้าห้องอัด แล้วผลการอัดออกมาเป็นแบบใด ว่าสิสมกับเฮารอคอยหรือไม่นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นบุญวาสนา มาให้ผ่านพบนะครับ ระหว่างพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่ปังที่สุดนะครับ ในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากซิงเกิลแรกนะครับที่สิปล่อยออกมานี่ ก็มีซิงเกิลต่อไปที่รอ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดเผยหรอกครับว่าเป็นแนวเพลงแบบใด แต่ว่า เฮาก็ รอติดตามผลงานนะครับก็อาจจะมีเพลง เร็วนะครับที่ให้แฟนคลับได้โยกไปตามกันนะครับ เพราะว่าน้องก็ ก่อนหน้าที่สิเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้ ขึ้นรถแห่นะครับร้องอยู่รถแห่ กับหมอลำซิ่ง นี่แหละครับความสามารถมันบ่ธรรมดาอีหลีครับ คนที่ร้องได้แบบนี้ มันร้องยากนะครับบ่แม่นว่าร้องง่ายๆเนาะบ่ว่าสิเป็นรถแห่หรือหมอลำซิ่ง ที่เฮ็ดให้ คนติดตามแล้วก็มาเต้นได้นี่แหละครับเพลงเร็วก็ รอติดตามนะครับว่าสิมาทำนองแบบใดแนวทางใด ต้องไว้ใจอาจารย์จินนี่นะครับว่าเพิ่นทำแนวเพลงได้ทุกอย่างนะครับ เป็นอาจารย์ที่เก่งนะครับ แล้วก็บอสโจนะครับเป็นผู้ที่ มองทะลุนะครับว่า แนวเพลงแบบใดสิเอามาให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ขับร้องต่อไปนะครับหลังจากซิงเกิลแรกหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับซึ่งเป็นเพลงช้า แล้วก็เฮ็ดให้น้ำตาซึมแน่นอนครับเพราะว่าเมื่อวานใน เข้าห้องอัดนะครับก็เฮ็ดให้รับรู้นะครับว่า บทเพลงนี่มันเศร้าจริงๆครับ คนติดตามนะครับในไลฟ์สด เป็นหมื่นนะครับ มันก็ถือว่า เบิ่งคักอีหลีนะครับทุกคนก็ติดตามกันไปตามๆกันนะครับ หลังจากที่ ฟีเวอร์นะครับน้องอุ๋งอิ๋ง หลังจากชลบุรีมาแล้วแห้งคักไปไงครับ ตอนนี้ บ่ว่าสิเป็นติดตามทางแฟนเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ตามนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นฟีเวอร์ระดับ ประเทศก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวแฟนคลับทุกคนครับรอติดตาม เพลง หลังจากซิงเกิลแรกเนี่ยสิปล่อยไปว่าสิปังขนาดไหนนะครับ ทุกคนก็ซอยให้กำลังใจซอยเชียร์ ซอยแชร์กันสุผู้สุคนนะครับขอบคุณครับ